ขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานนะคะ แกงค่ะ เราก็ใส่ทั้งพริกแกงเขียวพริกแกงแดงลงไปเลยนะคะ เอาผัดกับน้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ เราไม่ได้ใช้กะทิสดค่ะ เราก็จะต้องใช้ผัดกับน้ำมันไปก่อนนะคะ เอ่อพริกแกงของเราก็เริ่มจะหอมแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเหยาะน้ำกะทิลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนที่สีจะสวยไม่สวยอยู่ตรงขั้นตอนนี้แหละค่ะ ขั้นตอนที่ผัดให้ เอ่อพริกแกงเราออกสีนี่แหละค่ะเพื่อนๆ กะทิสำเร็จรูปผัดเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นมันนะคะ จะไม่ขึ้นมันสวยนะคะ อันนี้เราต้องการให้ เอ่อแกงเราออกมาสีสวยนะคะ เราก็ใช้น้ำมันผัดกับพริกแกงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อสัตว์เราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเนื้อสัตว์ของเราเริ่มจะ กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วนะคะ เราก็ เท้าเราก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียวกับน้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ แกง ค่ะ แล้วก็ทยอยใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เติมน้ำลงไปด้วยค่ะ กะทิอย่างเดียวจะข้นไปนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสวยไหมคะเพื่อนๆคะ ถ้าเราเติมผงปรุงรสไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดไปเลยนะคะ พริกนี้เราชอบให้เปื่อยๆแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ตามชอบนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใส่หางกะทิไปอีกค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำจะน้อยนะคะ นี่นะคะ พอแกงเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอาเลือดไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ เลือดไก่นี่เราต้มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ทยอยใส่เลยนะคะ ใส่แฟงลงไปก่อนเลยนะคะ มะเขือเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังนะคะ ให้ ให้แฟงของเราสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแฟงจะสุกยากกว่ามะเขือนะคะ เราไว้ใส่ทีหลังนะคะ มะเขือ แล้วก็ ตั้งต่อไปอีกนิดนะคะ เพื่อให้ผักของเราสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ที่ทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวลูกกลับมานะคะ อาทิตย์วันเสาร์เนี่ยค่ะ ลูกเขาจะกลับมาค่ะ น้ำแกงเดือดนะคะ แฟงของเราใกล้จะสุกนะคะ เราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ทูโทนนะคะ ทั้งทั้งแฟงทั้งมะเขือนะคะ แต่ว่าน้ำแกงของเราสีสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราดูว่า นี่ค่ะ แฟงของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อเขาจะใสๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่ใบโหระพาเลยค่ะ ตามชอบนะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ เราก็กดให้โหระพาเราจมในน้ำแกงสักหน่อยนะคะ เพื่อว่าใบโหระพาของเราจะได้ไม่ดำนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ราดด้วยหัวกะทินะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ น่ากินไหมล่ะคะ?